ดวงดี ทำนายฝัน ฝันเห็นท้องฟ้า ฝันเห็นท้องฟ้า หรือฟ้าสดใส คุณจะได้รับการเลื่อนตำแหน่ง หน้าที่การงาน หรือมีการเดินทางที่ปลอดภัย ซึ่งฝันนี้จะส่งผลเพียงแค่ตัวคุณเอง หากในความฝัน ฝันเห็นท้องฟ้าครึ้ม ฝนมีเมฆดำ แต่ไม่มีฝน ทำนายได้ว่า คุณจะได้รับข่าวดี หรือข่าวจากญาติมิตรที่อยู่ห่างไกลจากตัวคุณ ฝันเห็นท้องฟ้า ดวงความรัก ทำนายว่า คนโสดจะได้พบคนที่ถูกตาต้องใจ ก็ต่อเมื่อได้เดินทางไปที่ไหนสักแห่ง ความรักอาจมีปัญหากัน ต้องค่อยๆพูดค่อยๆจา อย่าด่วนตัดสินใจ พูดอะไรโดยไม่ทันคิด เพราะจะทำให้คุณต้องมานั่งเสียใจภายหลังได้ ฝันเห็นท้องฟ้า ดวงการเงินการงาน ทำนายว่า อย่าให้ใครยืมเงินในช่วงนี้ คุณมีโอกาสโดนเชิดเงินสูง ควรคิดตรึกตรองให้ดีๆ ก่อนตัดสินใจ ระวังจะเกิดปัญหากับเพื่อนฝูง ที่ไปให้ความช่วยเหลือแบบไม่มีเหตุผล อย่างไรก็ตาม คำทำนายก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมชีวิตเรา แต่เราควรเลือกปฏิบัติสิ่งที่ดีควบคู่กันไป จึงจะส่งเสริมกันให้เจริญเกิดผลมากขึ้น สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีดวงที่ดีและโชคดีกันทุกคนค่ะ